คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ตอนที่ 22 เกือบครึ่งชั่วโมงต่อมา รถลีมูซีนคันยาวก็แล่นออกนอกเมือง ผ่านอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรมาตามถนนสายหลัก เลี้ยวซ้ายผ่านเนินเขามาตามหาดกำมะลา โดยหาดสุรินทร์จะตั้งอยู่ด้านขวามือของสองหนุ่มสาว หาดสุรินทร์ตั้งอยู่ระหว่างหาดกำมะลากับหาดบางเทา หาดทรายขาวละเอียดดุจแป้งไม่แพ้เกาะมุก น้ำทะเลสีครามชวนหลงไหลยามอาทิตย์สาดแสงสีทอง เนื่องจากบริเวณชายหาดมีคลื่นลมค่อนข้างแรง ทำให้นักท่องเที่ยวนิยมเล่นกระดานโต้คลื่น และมีโรงแรมชื่อดังหลายแห่งตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ทว่าในคืนเดือนมืดเช่นนี้ ชายหาดและท้องทะเลกลับดูมืดทะมึนจนมองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากผืนผ้ากำมะหยี่สีดำคลี่โอบผืนฟ้า ผืนน้ำ คลื่นเป็นเนื้อเดียวกัน เสียงคลื่นกระทบฝั่งหวีดหวิว คล้ายเสียงกรีดร้องของใครคนหนึ่งดังมาแต่ไกล น่ากลัวจังเลยนะคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น พลางมองออกไปนอกรถ และเห็นเพียงแสงสลัวจากเสาไฟข้างทาง สาดผืนทรายริมหาดเป็นสีเหลืองนวล ระลอกคลื่นสีขาวกระทบฝั่งเป็นไปอย่างกระแทกกระทัน ไม่น่ากลัวหรอกครับ ที่นี่คลื่นลมแรงก็จริง แต่นักท่องเที่ยวก็ยังนิยมมาเล่นกระดานโต้คลื่นกันนะครับ เอาไว้วันหลังผมจะพาคุณมานะ เทียนธาดาเล่าเรื่อยๆ แม้จะรู้ดีว่าหญิงสาวข้างกายไม่มีอารมณ์จะคุยเรื่องการท่องเที่ยวเลยก็ตาม บังกะโลอันเป็นจุดนัดพบของไข่มุกดำท้ายหาดสุรินทร์ตั้งอยู่ในบริเวณค่อนข้างเปลี่ยว ปลูกสร้างด้วยไม้ ยกใต้ถุนเตี้ยๆ หลังคาทรงจั่วซ้อนกันสองชั้น มีหน้าต่างไม้เพียงสองบาน และบันไดไม้ 4-5 ขั้นทอดระหว่างพื้นไม้เก่าๆกับพื้นทราย ภายในปิดไฟมืด เทียนธาดามองภาพบังกะโลตรงหน้า พลางคิดไปว่าเขาเพิ่งจะพาตัวมุกพิสุทธิ์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไว้ที่นี่ และวันนี้เขาคงเป็นอิสระแล้ว แต่คนที่จะต้องถูกจับตัวมาแทนก็คือมุกวรินทร์พี่สาวของเขา ชายหนุ่มขบกรามแน่น สะกดความสงสารหล่อนให้อยู่เพียงในใจ ก่อนจะหันมาเอ่ยกับหญิงสาวว่า คุณรออยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะไปดูลาดเลาเอง โดยไม่รอให้หญิงสาวเอ่ยอะไร ชายหนุ่มก็เดินแกมวิ่งลัดเลาะทิวสนเตี้ยๆเข้าไปภายใน โดยคนเฝ้าหน้าประตูบังกะโลไม่รู้ตัวเลย ชายหนุ่มค่อยๆปีนขึ้นทางหน้าต่างด้านหลังของบังกะโล ซึ่งมุกพิสุทธิ์ถูกมัดมือไพล่หลัง มัดเท้ารวมกันรออยู่แล้ว พร้อมด้วยมีดศิลและพุทธน้ำผึ้ง และยิ่งมุกพิสุทธิ์มองเห็นเทียนธาดาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า หัวใจเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะนั่นหมายถึงว่า มุกวรินเดินเข้ามาติดกับเทียนธาดาเสียแล้ว ชายหนุ่มดิ้นรน พยายามจะตะโกนบอกพี่สาวว่ามีคนต้องการทำร้ายหล่อน ทว่ากลับถูกมิตรศิลปิดปากไม่ให้เขาพูดอะไร ด้วยการยกปืนขึ้นเล็งมายังเขา พร้อมกับขู่ว่า เงียบ ไม่งั้นเจ้านายฉันไม่ปล่อยพี่สาวนายนะเว้ย นั่นละ มุกพิสุทธิ์จึงยอมเงียบเสียง ดวงตาทั้งคู่จ้องมองเทียนธาดาเป็นเชิงขอร้องให้ปล่อยพี่สาวเข้าไป มุกวรินเห็นว่าเทียนธาดาเข้าไปในบังกะโลนานแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้ หญิงสาวกำลังจะก้าวตามเข้าไป หากยังไม่ทันจะได้ทำอย่างใจคิด ร่างหนาของใครคนหนึ่งก็เข้ามารัดร่างหล่อนเอาไว้จากทางด้านหลัง และโปะผ้าเช็ดหน้าสีขาวลงมาตรงครึ่งปากครึ่งจมูก หญิงสาวพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่อาจสู้แรงเจ้าของร่างหนาได้เลย นาทีต่อมาหญิงสาวก็สัมผัสได้ว่าแขนขาไร้เรี่ยวแรง สติสัมปชัญญะที่มีค่อยๆพล่าเลือลงทุกที แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง คงเหลือเพียงความเงียบและมืดมิด หญิงสาวจึงไม่รู้เลยว่า หลังจากร่างเพรียวระหงล้มลงในอ้อมแขนของใครคนหนึ่ง หล่อนก็ถูกพาตัวขึ้นเรือมุ่งหน้าสู่เกาะมุก เรียบร้อยแล้วเหรอ เทียนธาดากรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์มือถือสั้นๆ แล้วสอดมันลงกระเป๋ากางเกงดังเดิม ฉันได้ตัวพี่สาวแกแล้ว อย่าคิดว่าจะเอาฉันเข้าคุกเด็ดขาด ไม่งั้น พี่สาวแกเป็นเมียฉันแน่ เทียนธาดาหัวเราะแผ่วต่ำในลำคอ แล้วก้าวออกจากห้องไป โดยมีพุทธน้ำผึ้งก้าวตามหลังผู้เป็นเจ้านายไปติดๆ คล้อยหลังร่างสูงสง่าและร่างสมส่วน มิตรศิลป์ก็ดึงเทปปิดปากชายหนุ่มออก พี่ช่วยพี่ปรินซ์ด้วยนะ อย่าให้เจ้านายพี่ทำอะไรพี่สาวผมเลย เฮ้อ จะให้พี่ช่วยยังไงล่ะไอ้น้อง ขนาดพี่ยังขัดอะไรเจ้านายไม่ได้เลย เอาเป็นว่าพี่จะบอกคุณพุทธให้ดูแลพี่สาวนายให้ดีที่สุดแล้วกันนะ มิตรศิลป์ระบายลมหายใจหนักๆอย่างปลงตก เอ่ยตอบว่า สิ่งที่นายควรกลับไปทำให้เร็วที่สุดในตอนนี้ก็คือ หาหลักฐานมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้ว่านายไม่ได้เป็นคนทำให้คุณเอ๋ยตาย และให้เพื่อนเอาคลิปคุณเอ๋ยไปลงอินเทอร์เน็ต ถ้านายทำได้ คุณปรินซ์ก็จะพ้นมลทิน หมายความว่าพี่เชื่อใช่ไหมว่าผมไม่ได้ทำ ก็เกือบจะเชื่อเต็มหัวใจเหมือนกันละถ้าหลักฐานมันไม่มัดตัวนายแน่นขนาดนี้ มิสสินว่าพลางปลดล็อกโซ่เส้นใหญ่ซึ่งพันธนาการร่างมุกพิสุทธิ์ออก ไปซะ มุกพิสุทธิ์ค่อยๆยันกายลุกขึ้น กำลังจะก้าวออกจากห้องแล้วก็ต้องชะงักฝีเท้ากับคำพูดของมิสสิน นายรู้ใช่ไหมว่าไม่ควรบอกเรื่องนี้กับใครแม้แต่พ่อแม่นาย จนกว่านายจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ ครับ มุกพิสุทธิ์รับคำแล้วเดินกระเพกออกจากห้องมาโดยไม่ได้หันไปมองเบื้องหลังอีกเลย มุกพิสุทธิ์สอดมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง ก่อนจะระบายลมหายใจหนักๆเมื่อพบว่าในกระเป๋าแคบๆขนาดพอดีฝ่ามือ ยังมีกระเป๋าสตางค์วางนิ่งอยู่ในนั้นเขาว่าจ้างรถแท็กซี่มาส่งที่ท่ารถในเมืองจัดการซื้อตั๋วโดยสารหนึ่งที่สำหรับตัวเอง แม้จะยังไม่รู้ชะตากรรมของพี่สาว แต่เขาก็จำเป็นต้องกลับกรุงเทพเพื่อหาหลักฐานมาล้างมลทินให้กับตัวเองและพี่สาวเพื่อที่ว่าเทียนธาดาจะได้เลิกตาบอดเห็นเขาเป็นคนผิดเสียที กว่าจะกลับถึงกรุงเทพ เวลาก็ล่วงเข้าวันใหม่ ท้องฟ้านอกหน้าต่างรถโดยสารปรับอากาศมัวมนด้วยเมฆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นและลอยต่ำลง เหนือตึกสูงระฟ้า มุกพิสุทธิ์ก้าวลงจากรถโดยสารปรับอากาศซึ่งใช้เป็นที่นั่งและนอนเอาแรงมาตลอดทั้งคืนด้วยความอ่อนเพลีย และความปวดหนึบตรงข้อเท้าจากการถูกล่ามโซ่ไว้หลายวันทันทีที่เห็นรถยนต์คันเล็กสีม่วงเข้มแล่นมาจอดตรงชานชาลาขนส่งสายใต้ก่อนมิสเตอร์โทมัสกับคุณมุกรวีจะก้าวลงมารับมุกพิสุทธิ์ก็โผกอดสองบุพการีแน่นด้วยความยินดีเอ่ยท้นออกมาเป็นน้ำตาลูกผู้ชาย ปรินซ์ล่ะไม่ได้กลับมาพร้อมกันเหรอ มิสเตอร์โทมัสเอ่ยถามขณะผละจากอ้อมกอดของลูกชายคนเล็ก ไม่ครับพอดีพี่ปรินซ์ขึ้นบินนะครับก็เลยไม่ได้มา เขาตอบไม่เต็มเสียงนัก ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเฉกเช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อเสมองไปยังรถโดยสารปรับอากาศคันอื่นๆซึ่งกำลังแล่นเข้ามาจอด เหรอจ๊ะถ้างั้นเรากลับบ้านกันเถอะค่ะคุณลูกจะได้พักผ่อนด้วย คุณมุกรวีตัดบท ทั้งที่สายตาของคนเป็นแม่มองเห็นความแปลกเปลี่ยนในตัวของลูกชายคนเล็กแล้ว ทั้งร่างกายที่ดูซูบผอมลงรอยฟกช้ำตรงหน้าและร่างกาย รอยช้ำตรงข้อเท้า แต่ก็ไม่อยากถามอะไรตอนนี้ โอเค มิสเตอร์โทมัสจึงเดินนำไปที่รถอย่างว่าง่าย โดยไม่ได้เอ่ยถามว่าอะไรเช่นกัน ความเงียบงันแผ่กระจายอยู่ทุกอณูในรถ ทำให้มุกพิสุทธิ์รู้สึกอึดอัดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในวินาทีนี้ภายในใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวว่า สองบุพการีจะถามนานาคำถามในสิ่งที่เขาไม่อยากตอบ ทันทีที่กลับมาถึงบ้าน มุกพิสุทธิ์จึงขอตัวเดินเลี่ยงเข้าห้องมา โดยอ้างกับสองบุพการีว่าต้องการพักผ่อน คล้อยหลังลูกชาย คุณมุกระวีก็หันมาเอ่ยกับสามีขณะเดินมาหย่อนกายลงตรงเก้าอี้หวายว่า ลูกเราดูแปลกไปนะคะคุณ มิสเตอร์โทมัสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วทำไมคุณถึงไม่ถามลูกออกไปตรงๆล่ะ คุณก็เห็นว่าลูกมีปัญหาแต่ยังไม่อยากพูดอะไร แล้วเราควรจะทำยังไงดีคะคุณ คุณมุกระวีระบายลมหายใจหนักๆคิ้วทั้งคู่ขมวดเข้าหาจนแทบจะชนกัน คุณก็รู้นี่ว่า คนอย่างในปาล์มเป็นพวกต่อให้เค้นเท่าไหร่ก็ไม่มีทางยอมบอกหรอก นอกจากว่าลูกจะเป็นคนเปิดปากเอง มิสเตอร์โทมัสเหลือบตาขึ้นมองหลอดไฟสีนวลตาบนเพดานห้อง ห้วงคำนึงลอดเลี้ยวไปถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งลูกชายยังเล็ก อายุไม่เต็ม10 ขวบดี วันนั้นเด็กดื้ออย่างมุกพิสุทธิ์แกล้งเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยการก่อวีรกรรมต่างๆ ทั้งจับหนอนตัวอ้วนไปโยนใส่เพื่อนผู้หญิงร่วมชั้น เอาไม้บรรทัดเพื่อนไปซ่อน เอาหนังยางมายิงขาเพื่อน เป็นเจ้ามือเป่ากบ ยิงการ์ตูนเก็บเงินเพื่อน แต่ไม่ว่าจะถูกครูทำโทษหน้าเสาธงหลายครั้ง หากเด็กชายก็ไม่เคยบอกเขาสักคำ กระทั่งมีหนังสือเชิญผู้ปกครองมาที่บ้าน และมิสเตอร์โทมัสพยายามเค้นเอาความจริง แต่เด็กชายก็ไม่ยอมพูดอะไร กระทั่งมิสเตอร์โทมัสไปพบอาจารย์ฝ่ายปกครองที่โรงเรียนนั่นละ ความจริงจึงถูกเปิดเผย เรื่องนี้ก็เช่นกัน มุกพิสุทธิ์คงไม่ยอมปริปากบอกง่ายๆ เมื่อไม่มีใครทำให้ความจริงถูกเปิดเผยดังสมัยที่เขายังเป็นเด็กชาย ทางเดียวที่มิสเตอร์โทมัสจะรู้ความจริงได้ ก็คงเป็นการรอคอยอย่างใจเย็นเท่านั้น เสียงคลื่นกระทบฝั่งระลอกแล้วระลอกเล่า ผสานกับเสียงนกทะเลกู่ร้องมาแต่ไกลปลุกให้มุกวรินค่อยๆเผยอเปลือกตาอันหนักอึ้งขึ้นอย่างยากเย็นภายในสายตาพร่ามัว จนต้องกระพริบตาถี่ๆ ภาพในสายตาค่อยๆชัดเจนขึ้น ก่อนหญิงสาวจะลุกพรวดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เห็นว่ารอบกายเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆทำจากไม้ไผ่ เพดานมุงหญ้าแฝก หน้าต่างเพียงบานเดียวปิดสนิท หากยังไม่ทันจะได้ยันกายลุกขึ้นประตูบานหนาหนักก็เปิดผางออก พร้อมกับชายหนุ่มร่างสูงสง่าก้าวอาดๆเข้ามาหยุดยืนตรงหน้าหล่อน มันทำให้หญิงสาวเบิกตากว้าง ความรู้สึกก้ำกึ่งระหว่างความดีใจที่เห็นเทียนธาดายืนอยู่ตรงหน้า และประหลาดใจว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ในเมื่อความทรงจำสุดท้ายบอกว่า หล่อนถูกโปะยาสลบ หญิงสาวนิ่วหน้า สมองครุ่นคิดอย่างหนักกับคำถามว่าเข้ามาช่วยหล่อนหรือถูกไข่มุกดำจับตัวมา คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ ผมก็มากับไข่มุกดำนะสิ คำตอบของชายหนุ่มยิ่งสร้างความสงสัยใคร่รู้ให้แก่หญิงสาว หมายความว่ายังไงคะ สายตาจับจ้องไปยังดวงหน้าของเขาจึงเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ อย่าบอกนะว่าคุณร่วมมือกับไข่มุกดำ มุกวรินคาดเดาไม่จริงจังนัก ดวงตาคู่งามยังคงไม่ละไปจากดวงตาดำสนิทของเขา ผมไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับไข่มุกดำ เพราะอะไรรู้ไหม เขาเคลื่อนกายเข้ามานั่งลงตรงหน้าหล่อน มือแข็งแรงเชยคางหญิงสาวขึ้นสบตา เพราะผมคือไข่มุกดำยังไงล่ะ สิ่งที่เพิ่งได้ยินกับหู พาให้ดวงตาคู่เรียวเบิกกว้าง ริมฝีปากอ้าค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง ไม่จริง หล่อนส่ายหน้า หัวใจดวงน้อยคล้ายถูกบีบด้วยคีมเหล็กให้เจ็บปวดรวดร้าวรุนแรงเกินจะทน จริงสิ น้ำเสียงนั้นกดต่ำลง มือแข็งแรงบีบปลายคางมนแน่นขึ้น ดวงตาดำสนิทจ้องมองมาเฉยชา ไร้ซึ่งความอ่อนโยน ความรู้สึกจากหน้าต่างแห่งหัวใจแบบนี้สินะ ที่มักจะปรากฏให้หล่อนเห็นเพียงชั่วแวบก่อนจางหาย กลายเป็นประกายตาอ่อนโยน แต่น่าประหลาด ที่มันกลับมีความเจ็บปวดเจืออยู่ในนั้นด้วย คุณหลอกฉันคนเดียวยังไม่พอ คุณยังหลอกแดดกับแม่ด้วย คุณทำแบบนี้ทำไม หญิงสาวสัมผัสได้ว่าน้ำเสียงสั่นน้อยๆขณะเอ่ยถาม ไม่ใช่เพราะหล่อนหวาดกลัวเขา คนอย่างมุกวรินไม่ใช่คนขวัญอ่อน กลัวอะไรง่ายๆ แต่หล่อนกำลังเจ็บปวดจากการถูกคนที่หล่อนเชื่อใจเสมอมาหลอกต่างหาก คุณคงยังไม่รู้สินะว่า น้องชายที่แสดงออกให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นสุภาพบุรุษนะ ที่จริงมันเลวแค่ไหน เพราะมันน้องเอ๋ยถึงต้องฆ่าตัวตาย วินาทีนี้ มุกวรินรู้สึกไม่ต่างจากถูกฝ่ามือของเขาฟาดลงมาบนสองแก้มอย่างรุนแรงสองฉาดซ้อนกับความจริงที่ได้รับรู้ แน่ละ หล่อนไม่มีทางเชื่อว่า มุกพิสุทธิ์จะทำอย่างนั้น ไหนว่าทาราดาวเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ทำไมเรื่องราวจึงกลับกลายเป็นว่า หล่อนฆ่าตัวตายได้เล่า